สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ แต่ก่อนที่จะเฉลยแบบฝึกหัด เดี๋ยวมาทบทวนแล้วก็สรุปเรื่อง pronouns นะก่อนนะคะ pronoun นะคะ หรือคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม นักเรียนรู้จักคำนามไหมคะคำนามก็คือคน สัตว์ สิ่งของ สิ่งที่เรียนสามารถจับต้องได้เนี่ยเรียกว่าคำนามนะคะ มีคำนามบางประเภทจับต้องไม่ได้เหมือนกัน เป็นความรู้สึกเช่นความรัก ความเศร้า ความเสียใจแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ แต่เป็นคำนามประเภทจับต้องไม่ได้ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนคำนามประเภทที่มันจับต้องได้ เราเรียกมันว่า subject pronoun นะคะ subject pronoun เนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะทำไมเราถึงจะต้องใช้คำสรรพนามหรือ pronoun ที่เราต้องใช้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดคำซ้ำแล้วก็ใช้คำนั้นบ่อยๆ อย่างเช่น เธอ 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 ประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูค่ะคำสรรพนามแบ่งออกเป็นประเภทได้ดังนี้นะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเฉพาะ personal pronoun แล้วก็ object pronoun นะคะ personal pronoun นะคะ บุรุษสรรพนามเป็นสรรพนามมีอยู่ สาม กรณีคือ บุรุษที่ หนึ่ง บุรุษที่ สอง บุรุษที่ สาม บุรุษที่ หนึ่ง ก็คือใช้แทนผู้พูด เช่นคำว่า I แล้วก็ we บุรุษที่ สอง ใช้แทนผู้ฟังก็คือคำว่า you นั่นเอง บุรุษที่ สาม ก็คือผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ เช่นคำว่า they he she it นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ object pronoun ด้วยนะคะเอาทีนี้เดี๋ยวมาดูชาร์ตกันนะคะ อ่านะคะ subject subject ก็คือทำหน้าที่ประธานของประโยคก็มีคำว่า I you we they he she it แบบนี้นักเรียนน่าจะทราบแล้ว I ก็คือใช้แทนตัวเรา you แทนผู้ที่เราพูดด้วย we มีตัวเราแล้วก็เพื่อนๆนะคะ หมายถึงพวกเรา they พวกเขาทั้งหลายนะคะ ไม่ใช่ไม่มีตัวเราเลยเป็นกลุ่มของพวกเขา he นะคะ เป็นผู้ชายหนึ่งคน she ผู้หญิงหนึ่งคน it ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของหนึ่งสิ่งนะคะ ทีนี้มาดู object บ้าง object ก็คือกรรม กรรมของ I คือ me กรรมของ you คือ you กรรมของ we คือ us กรรมของ they คือ them กรรมของ he คือ him กรรมของ she คือคำว่า her และก็ครับคำว่า it นะคะ object ก็คือ it เหมือนกันนะคะ ถ้าข้างหน้าเป็น I ถ้ามันมีกรรมนักเรียนต้องใช้คำว่า me นะคะ ดังชาร์ตที่ครูให้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปเฉลยข้อไปเฉลยแบบฝึกหัดกัน